สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวพัดลมรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Thermaltake ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือสามารถเปลี่ยนใบพัดเพื่อเปลี่ยนทางลมได้ครับ สำหรับพัดลมที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Thermaltake SWAFAN 12 RGB นะครับ หรือว่าเป็นพัดลมขนาด 12 เซนนั่นเอง ชื่อรุ่นเนี่ยมันเหมือนเป็นการเล่นคำนะ ก็คือ Swap สามารถปรับเปลี่ยน ทางลมได้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงหลายคนอาจจะงงและทำเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้มี 2 ขนาดด้วยกันก็คือ 12 เซนและ 14 เซน ซึ่งตัวที่เราได้มาก็คือ 12 เซนครับ ซึ่งเป็นไฟ RGB ด้วย แล้วก็ถ้าตามรายละเอียดของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานกับ Radiator เพราะว่ามันคือ Radiator Fan TT Premium Edition นะครับ ก็แน่นอนว่าแรงอัดหรือแรงลมเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูกันนะในเรื่องของสเปค ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัว packaging แล้วก็ตัวพัดลมครับว่าพัดลมที่มันสามารถเปลี่ยนทางลมได้เนี่ยมันเป็นยังไงครับ เอาละครับ เรามาดูตัวแพ็กเกจนะครับ กล่องของเขาว่ามีอะไรแถมมาให้บ้าง แต่ก่อนอื่นด้านหน้าก่อนเลยครับ SWAFAN 12 RGB นะครับ 12 ก็คือชื่อขนาดของพัดลมนะครับ แล้วก็ Radiator Fan ครับ แน่นอนว่าเหมาะกับการใช้งานร่วมกับหม้อน้ำเพราะว่าตัวนี้รอบสูงมากนะครับ 2,000 รอบเลยทีเดียว อ่ะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Swap Fan Blade นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนใบพัดได้ แล้วก็ไฟ LED จะมี 3 ส่วนครับ ทั้งหมด 30 ดวงด้วยกัน ซึ่ง 3 ส่วนที่เป็นวงแหวนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่คือรายละเอียดสเปคครับ รอบสูงสุดคือ 2,000 รอบเลยนะ แล้วก็ด้านหลังครับนี่ ก็เป็นรายละเอียดของไฟเขานะ สามารถปรับ control ผ่านตัวซอฟต์แวร์ของ Thermaltake ได้ครับ เรามาดูสเปคตรงนี้ดีกว่า ขนาดพัดลมครับ หนา 25 มิลก็เป็นมาตรฐานนะแล้วก็รอบ 2,000 รอบสูงสุดนะครับ และ ใบพัดที่เอามาเปลี่ยนในการดูดลมเข้าหรือเป่าลมออกเนี่ย พอเราเปลี่ยนรูปแบบของการเป่าลม มันก็มีผลต่อประสิทธิภาพด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือค่าของแรงอัดในการเป่าลมนะครับ ถ้าเป็นพัดลมที่ติดมาเดิมๆนะ คือ fan blade 1เนี่ย คือแบบเดิมๆ คือเป่าอัดปกตินะ ก็จะมีแรงอัดอยู่ที่ 2.58 แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใบพัดเป็นแบบดูดลมเข้านะครับ แรงอัดก็จะลดลงเป็น 2.19 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยแรงอัดลดลงก็จริงแต่ว่าพอเราเปลี่ยนทิศทางลมเราต้องการที่จะดูดลมนะ มันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ และ Airflow ครับ ต่างกันเล็กน้อย แต่กลายเป็นว่าถ้ามีการปรับด้านพัดลมนะครับ Airflow ก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะเป็นการดูดลมเนาะ และในส่วนของ noise level ครับ เพิ่มขึ้นพอสมควรนะ จาก 30 เดซิเบลแบบเดิมๆ ถ้าเราเปลี่ยนใบพัดก็จะเป็น 36.5 เดซิเบล ซึ่งทั้งหมดเนี่ยต่อพัดลม 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้เนอะอันนี้คือเรื่องของอุปกรณ์ที่แถมมาให้ ก็จะมี controller ด้วย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวพัดลมอีกทีหนึ่งนะก็อันนี้เราดูค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า detail มัน ละเอียดพอสมควร แกะดูข้างในเลย แพ็กเกจเขาก็จะเป็นกล่อง เป็นเหมือนปิ่นโตอย่างนี้เลยฮะนี่ <laughs> เป็นชั้นมาอย่างนี้เลย ก็อันนี้จะเป็นตัวพัดลม3ตัวและด้านบนก็จะเป็นใบพัด3ชุดครับ เราเอาออกมาหมดเลยแล้วกันนะฮะ นี่คือใบพัด ตัวนี้สำหรับเปลี่ยน ใบพัด label ที่เป็น background โลโก้จะเป็นสีเงิน จะเป็นลักษณะดูดลมนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแล้วก็มาทดสอบทิศทางลมอีกทีหนึ่งให้ดูแบบชัดๆเลยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มีผลยังไงนะครับแถมมาให้3ตัวเราดูชัดๆตรงนี้ตัวใบพัดเนี่ยมันจะกลับด้าน สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างนี้เลย ง่ายๆครับไม่ต้องขันน็อตอะไรเลยนะก็กดลงไปก็ใช้งานได้เลย อ่ะอันนี้แยกไว้ก่อน1ส่วน ต่อมาครับ เราไล่ไปทีละชั้นเลยนี่คือคิดว่าน่าจะเป็น controller กับพวกน็อตสายไฟต่างๆนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงแล้วก็เชื่อมต่อลงบนเมนบอร์ดและอันนี้ครับเป็นหลอดตอนแรกหยิบออกมาคิดว่าซิลิโคนเอามาทำอะไรไม่ใช่นะครับมันคือเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับสำหรับแบบว่าเวลาเราเปลี่ยนใบพัดแล้วอาจจะมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่อันนี้ลงไปก็ช่วยได้นะครับคู่มือการใช้งานต่างๆก็ ถ้างงก็ดูตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการต่อสายไฟอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วก็ไม่ซับซ้อนมากนะครับเพราะว่าสายไฟมันไม่ได้รกอะไรมากแล้วก็น็อตอันนี้เป็นน็อตสำหรับหม้อน้ำแล้วก็ติดกับเคสก็ได้น็อตเหมือนกันนะฮะ โอ้และสุดท้ายใช่ไหม สุดท้ายคือ controller ครับอันนี้สำคัญครับต้องมีเป็นหัวต่อแบบ9 pin พัดลมก็เป็น9 pin มั้งเพราะฉะนั้นคิดว่าพัดลมไม่สามารถต่อตรงลงบนบอร์ดได้เลยนะมันจะต้องใช้ตัว hub ตัวนี้หมดแล้วเรามาดูพัดลมกันผมอยากดูหัวต่อก่อนเลย <laughs> ใช่ครับนี่หัวต่อมันจะไม่ใช่แบบว่าพัดลมทั่วๆไปอะ ที่เป็น PWM 4 pin อะไรอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถใช้หัวนี้ต่อลงช่อง เขาเรียกว่าพัดลมแฟนของบอร์ดได้ทันทีนะครับจะต้องใช้ hub เท่านั้นมีสายเส้นเดียวเลยนะฮะทุกอย่างจะถูกควบคุมโดย hub ตัวนี้ทีนี้เรามาดูเรื่องของสายอีกนิดนึงสายก็จะเป็นลักษณะ หุ้มสายถักแบบนี้ไฟ3ส่วนที่บอกเป็น LED ทั้งหมด30ดวง3วงนะครับอันนี้คือ1ส่วนนะครับที่จะขึ้นตรงนี้2ส่วนคือตรงเขาเรียกว่า แกนกลางของใบพัดและส่วนที่3อยู่ด้านหลังตรงนี้ครับวงแหวนนี้ นี่ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้3จุดใบถือว่าหนามากนะเป็นพัดลมใบใสที่ ผมคิดว่าหนาเลยอะ หนามาก1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบพัดด้วยกัน หนาเลยครับ ทีนี้เราเอามาเทียบให้ดูกันนี้ก่อน สังเกตไหมว่ามันต่างกัน ใบมันกลับด้านเห็นป่ะ โลโก้สีดำนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของแบบเดิมๆก็คือเป่าอัดไปที่ด้านหลังก้านตรงนี้เวลาเราติดตั้งพัดลมเราจะจำว่าเอ้ยถ้าฝั่งเนี้ยคือเป่าลมมาทางนี้นะครับที่ก้านพัดลมนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเราเปลี่ยนปั๊บ ลมมันจะเป่าอัดมาด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ เพื่อโชว์ใบพัดนะครับจุดที่เขาจะใช้ติดตั้งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไป test ให้ดูส่วนมากจะบน power supply กับหม้อน้ำในลักษณะดูดเข้าเคสนะครับเพื่อต้องการโชว์ใบพัดแบบนี้ส่วนวิธีการ ในการถอดนะครับ ใช้มืออย่างนี้นะแล้วก็ดันลงไปแค่นี้เองเนี่ยหลุดแล้ว นี่ จำไว้ครับ label สีเงินคือดูดลมเข้านะครับ label สีดำคือเป่าลมอัดแบบมาตรฐานปกติของพัดลมทั่วไปโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งพัดลมทั้งหมดนะครับจะมีทั้งแบบว่าดูดลมเข้าแล้วก็เป่าลมออกเลยนะครับเข้าไปที่เคสคอมพิวเตอร์แล้วก็มาลองดูเรื่องของไฟแล้วก็การ control ไฟต่างๆกันครับโอเคตอนนี้ผมทำการติดตั้งเข้ากับตัว controller แล้วก็ ติดตั้งลงบอร์ดเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของแสงสีแบบนี้ก่อนนะเพื่อจะดูทางลมว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนใบพัด2ตัว นะที่เป็น label สีเงินเนี่ยอยู่ตรงนี้2ตัวแล้วก็อีก1ตัวเนี่ยเป็นแบบเดิมๆนะคะคือการเป่าอัดแต่เนี้ยดูดลมเข้า เดี๋ยวเรามาเปิดดูไฟกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปั๊บโอ้โหเป็นยังไงบ้างแสงสีสุดยอดแสงสีที่เขามีเนี่ยจะเป็นวงแหวนด้านในแล้วก็ด้านนอกคือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวนี้ดูดลมเข้าเดี๋ยวเราจะให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงเอาตัวแบบปกติก่อนนะครับถ้าฝั่งก้านนี่ เดี๋ยวเราให้ดู นะครับมันก็จะเป็นปกติเห็นไหมอันนี้ลม ถือว่าลมแบบเดิมๆนะผมยังไม่ได้ปรับ รอบพัดลมเลยอะไม่แน่ใจว่ารอบมันเท่าไหร่ตอนนี้แต่เงียบมาก นี่ฮะดูดิ เราเทสกันแบบ บ้านๆแบบนี้เลยนะ ทีนี้ ถ้า อันนี้ ฝั่งก้านใช่ไหมมันจะเป็นดูดแล้วนะ อุ้ยเห็นไหม <laughs> เพราะฉะนั้น เราดูอย่างนี้เห็นป่ะ มันกลายเป็นเป่าลมอย่างนี้ ก็ชัดเจนนะ และถามว่าสำหรับใครที่กำลังงงว่าเขาปรับเปลี่ยนแบบนี้เพื่ออะไรนะครับถ้าปรับเปลี่ยนทางลมแบบนี้เขาจะใช้ที่ผมเห็นสังเกตแล้วก็น่าจะได้ใช้จริงๆเนี่ย สองส่วนส่วนแรกคือสำหรับติดตั้งหม้อน้ำเพื่อการดูดลมเข้าหรือว่าประกบแซนด์วิชก็แล้วแต่นะครับคือมันจะทำให้ ไม่โชว์ก้านด้านหลังอ่ะคือถ้าคุณต้องการดูดลมเข้านะครับแบบเนี้ย มันโชว์ก้านด้านหลังในเคสมันจะไม่สวย นะครับมันก็จะโชว์ด้านนี้ แต่ลมมันดูดเข้า อีกจุดหนึ่งที่เขาจะวางกันก็คือจุดใต้การ์ดจอหรือว่าบน power supply นะครับ มันก็จะดูดลมเพื่อช่วยระบายความร้อนของตัวการ์ดจอด้วยนะครับตอนนี้ผมมาลองวางเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ คือตัวนี้แบบเดิมๆนะฮะไม่ได้สลับใบ แต่เนี้ยสลับใบให้เป็นดูดเข้านะครับ ซึ่งทางลมทั้ง 2 อันเนี่ยคือดูดเข้าการ์ดจอเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่จะสังเกตว่าพอเราไม่ได้เปลี่ยนด้านใบพัดเนี่ย มันก็จะต้องโชว์ก้านแบบนี้ มันไม่สวยครับ โชว์แบบนี้เต็มๆพัดลมสวยกว่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เห็นป่ะ แบบนี้ยิ่งชัดเลยพอมันยิ่งมีแสงสีไฟเนี่ย หลักๆ แล้วเขาต้องการเรื่องของความสวยงามนั่นแหละนะครับ คิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเห็นก้านแบบนี้ 2 อันเนี่ยมันดูทึบมันดูไม่สวยเลยนะครับ ก็ใครที่จะติดตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนใบพัดได้ หรือใครจะประกบแซนด์วิชหม้อน้ำนะครับ หรือว่าจะใช้ เพื่อดูดลมเข้าจากตัวหม้อน้ำนะครับ เพื่อโชว์ด้านหน้าเคสเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนใบพัดก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลักๆที่ผมเห็นเขาใช้งานกันนะสมมุติเราเปลี่ยน อีกอันหนึ่งเข้ามา ปั๊บ เป็นไง สวยกว่าเยอะนะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นเรียกว่าเคสที่รองรับการติดตั้งด้วยเนี่ยผมก็วางเทียบไปเฉยๆให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ใครที่จะติดตั้งมุมนี้ก็ต้องกลับด้านพัดลมแบบนี้เนี่ยสวยมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ การปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ของ Thermaltake กันครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับสำหรับตัว Thermaltake ตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปโหลดที่หน้าเว็บได้เลยนะฮะ ซึ่งพอเราต่อขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะโชว์ให้เรา detect กับซอฟต์แวร์นะจากตัว controller นะครับ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ TT Sync ด้วยแล้วก็ controller นะครับ ซึ่งเราจะ control ผ่านตัว controller ของ Thermaltake นะครับ เป็นกล่อง hub จากตัวแพ็กเกจของเขาเลยนะครับ เราสามารถ add เข้าไปได้นะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยคืออะไรหรือว่าสามารถสแกนได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้ตัวซอฟต์แวร์ Detect นะฮะตัวฮาร์ดแวร์ที่เราติดตั้งลงไปนั่นเองนะครับ ในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะมีแท็บของ My PC ด้วยจะอธิบายในส่วนของรายละเอียด ของตัวเครื่องว่ามีอะไรบ้างนะ อื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็น CPU ตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็มี RAM ด้วยที่เป็นของ Thermaltake นะครับตอนนี้ สามารถปรับรอบพัดลมได้ตรงนี้ fan speed นะครับ ก็ตอนนี้ 1,300 รอบ รอบสูงสุด 2,000 รอบอย่างที่บอกนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Silent หรือว่า PWM นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ใครจะปรับรอบพัดลมหรือว่าใช้รอบปกติอะไรยังไงก็มาสามารถปรับได้นะฮะ ตั้งชื่อได้ด้วย ก็ถือว่าเสถียรนะซอฟต์แวร์เขา แท็บสุดท้ายจะเป็น Lighting ครับ นี่คือรายละเอียดของการปรับ ซึ่งต้องบอกว่าสามารถปรับได้ 3 วงแหวนอย่างที่บอกไปนะครับ วิธีการปรับเราจะต้องกดที่ตัวพัดลมก่อน หรือว่าถ้าอยากให้ control ทั้งหมดก็กด select all ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดอยากจะปรับเฉพาะจุดก็นี่ครับ ลองมาดูวงในก่อน อันแรกเราเอาเป็น static นะจะได้ชัดๆ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือ ตัวที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าสายผมเสียบไม่ได้เรียงกันนะครับ กับพัดลมที่เราวาง ลองดูก่อนนะ ปึ๊บ ปั๊บ ตัวขวาสุดนะ ตรงกลางคือตัวขวาสุด แล้วก็ วงนอกรอบนอกจะเป็นสี เฮ้ยมันเปลี่ยนได้หมดเลยอะรอบนอกเป็นสีเหลืองแต่เป็นลักษณะเรดาร์ เห็นไหม รอบนอกคือข้างหลังนะครับมันอาจจะเห็นไม่ชัด เราขยับให้ดูวงแหวน นี่ เหลือรอบนอกนะครับ รอบนอกตรงนี้เอาเป็น สแกน single color สีน้ำเงินปั๊บ นะ มันก็จะเปลี่ยน หรืออยากจะ select all ครับลอง apply ดูครับเป็นสแกนทั้งหมดเลยนี่ หรือจะเป็นเรดาร์ select all ปั๊บ นี่ครับ ก็ปรับได้เยอะมากนะอันนี้ก็รวมถึง Tough RAM ของเราก็จะเป็นในส่วนของ ตัวไฟ RGB ก็มา control ได้เช่นกันนะครับ หรือมาเลือกเป็นกรุ๊ปก็ได้นะว่าให้มัน sync ร่วมกันเลยอะนะครับก็สามารถเซตได้เช่นกัน อันนี้เป็นลูกเล่นของเขานะก็ถือว่าปรับไฟ ลูกเล่นได้เยอะมากๆลองดูนะสีน้ำเงินหมดปั๊บ ลอง static ครับสีเหลือง ปึ๊บโอ้โหสว่างจ้ามาก ให้ดูครับ สีมันสวยนะค่อนข้างนวลตาอย่าลืมนะครับเวลาเราจะปรับอะไรก็ต้องมากด select ตรงโซนที่เราจะปรับก่อนนะฮะ เป็นหัวใจเต้นครับ flow ลองมาปรับเล่นให้ดูนะ อ๋ออันนี้ก็สวย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับในส่วนของซอฟต์แวร์อย่างที่บอกไปว่าก็สามารถปรับได้ทั้งแสงสีแล้วก็ปรับได้ทั้งในส่วนของ fan speed นะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ตรงหน้ารายละเอียดของตัว SWAFAN นั่นแหละเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับ Thermaltake SWAFAN 12 RGB ครับก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะมีการปรับเปลี่ยนทางลมหรือว่าไปติดในส่วนที่ต้องการให้เป็นลมดูดเข้าแต่ไม่อยากให้เห็นตัวก้านพัดลมเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับรุ่นที่เราได้มาคือขนาด 12 เซนนะครับเป็นแบบแพ็ค3นะราคา 3,990 บาทส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่น 14 เซนทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่ขนาดนะครับเป็น 14 เซน 4,390 บาทใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับใครที่ชื่นชอบการรีวิวหรือว่าคอนเทนต์แบบนี้ครับฝากด้วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ